ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคำสอนของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะครับ พระคำของพระเจ้ามีฤทธิเดช ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเหมือนกับที่พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงผมมาแล้วพระเจ้ามีแผนการที่ดียอดเยี่ยมสำหรับพี่น้องนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ฉะนั้นอยากหนุนใจให้พี่น้องพยายามเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าให้มากที่สุดและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟังทั้งพระคำและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแล้วพบกันในคำสอนนะครับขอบคุณครับ